โดยนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทานแก่นายเจริญสิริวงศ์ล่า อายุ สามสิบแปด ปีเป็นเจ้าของบ้านประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป รายได้ครอบครัว สามพัน บาทต่อเดือนและก็ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเงิน สามร้อย บาทเหตุเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาได้เกิดเหตุอัคคีภัยบริเวณบ้านบ่มีเลขที่หมู่ที่ แปด ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะของนายเจริญสิริวงศ์ล่าก็เฮ็ดให้ที่อยู่อาศัย ที่อยู่ประจำได้รับความเสียหายทั้งหลังและก็ทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายมูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าแสน บาทผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็มีหนึ่งรายได้รับเงินและก็สิ่งของพระราชทานในเทื่อนี้ก็นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้หน่วยงานราชการและก็ภาคเอกชนบ่ว่าจะเป็นทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภอศรีรัตนะส่วนราชการระดับอำเภอตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างกะร่วมกันมอบเงินและก็เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้นำค่ะ